สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ พบกับตาโบ channel คนไทยเลยอีกแล้วครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเข้าครัวกันนะครับ มาผัดกะเพราไก่กันนะครับ จะทำกันอย่างไรมีอะไรบ้างไปรับชมรับฟังเลยครับ วันนี้ผัดกะเพรานะครับผม ก็มีเนื้อไก่ หั่นสับนะครับ พริกกับ กระเทียมโขลกเรียบร้อยครับ แล้วก็ใบกะเพราครับ เรียบร้อยครับอุปกรณ์วัตถุดิบของเรา เสร็จแล้ว เราไป ตั้งกระทะกันเลยครับ จุดเตาให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเผากระทะกันแป๊บนึงครับ ให้กระทะร้อนสักพักครับ ถึง เอาน้ำมันลงไปครับ ร้อนแล้วครับใส่น้ำมันลงไปเลยครับ พอแค่ไม่ให้ ติดกระทะครับประมาณสองช้อนโต๊ะครับ กับไก่ ประมาณ สามขีดครับ อันนี้เราก็ มาสังเกต น้ำมันร้อนหรือไม่ร้อนกันครับ ก็ทำให้ น้ำมัน ทั่วกระทะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ น้ำมันร้อนหรือไม่ร้อนครับ ถ้าน้ำมัน ไม่ร้อน มันจะยังเหนียวเหนียวครับ หนืดหนืดครับถ้ามันร้อนแล้วครับ มันจะไม่หนืดครับ โอเคครับ น่าจะได้ที่ครับ ไฟกลางๆก็พอครับ โอเคทำให้ไฟคงที่นะครับ เดี๋ยวเรา เอาเครื่อง พริกกับกระเทียมลงไปผัดก่อนเลยครับ นี่ครับโขลกเรียบร้อยครับ ไม่ต้องละเอียดก็ได้ครับ ใส่ลงไปครับ ผัดผัดให้หอมครับ ให้หอมเหลืองเลยครับ หอมเหลืองน่าทานครับ ได้กินกันเลยทีเดียวครับ ถ้าได้จามกันสักครั้งนี้แสดงว่าอร่อยเลยครับ โอเค พอได้หอมได้ กลิ่น เหลือง น่าทานแล้วครับ เดี๋ยวเรา ไก่ที่เราสับครับ ลงไปคั่วกันครับ น่าจะได้ที่ครับ เหลืองหอมครับ เดี๋ยวเราไก่มาเลยครับ คั่ว ผสมกันไปให้มัน สุกสักเล็กน้อยครับ ให้ ดับกลิ่นไก่กันสักเล็กน้อยครับ เพื่อให้ไก่สุกสัก นิดนึงครับ เพื่อให้เครื่องกระเทียมกับพริก ดับ กลิ่นไก่ครับ โอเคครับน่าจะได้ที่ครับ ยีเนื้อไก่สักเล็กน้อยครับเพื่อให้น้ำมันออกมาครับ ได้แห้งๆกันหน่อยครับ หลังจากนั้นเราไปปรุงกันเลยครับ ชอบรสชาติหวานมันเค็มก็จัดไปตามใจชอบครับ นี่รสดีหนึ่งช้อนครับ น้ำตาลสอง ช้อนโต๊ะครับ อันนี้น้ำมันหอยครับประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ขาดไม่ได้ครับ ต้องใส่ครับ นั่นก็คือ ผงชูรสครับ ใส่สักหนึ่ง ช้อนชาครับ จากนั้นเรามาผัดกันให้มัน เข้าเนื้อเข้าหนังกันครับ แล้วก็ยีเนื้อ ยีเนื้อไก่ทุบเนื้อไก่ไปครับ นู่นนะครับรอให้มันแห้งครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ ก็จะได้ที่ครับ หอมน่าทานครับ จากนั้นเราก็ ปล่อยให้ไก่สุกสักเล็กน้อยครับ จากนั้นเตรียมกะเพราลงครับคราวนี้ครับ แต่ต้องชิมรสชาติกันแป๊บนึงครับ ว่ารสชาติได้หรือยังครับ ถ้ารสชาติได้แล้ว เราก็ เอากะเพราใส่ไปผัด กันอีกครั้งครับ นี่น้ำไก่ออกครับ น้ำไก่ออก มันก็จะจืดครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาเข้าไปเล็กน้อยครับ ถือว่า น่าจะได้ครับ จากนั้นคั่วให้แห้งสักพักหนึ่งครับ น้ำไก่เริ่มออกแล้ว เป็นน้ำมันไก่ครับ โอเคครับ แล้วก็กะเพราใส่ไปเลยครับ กะเพราก็เก็บเอาข้างบ้านครับ ยังเหลืออยู่ครับ เอาผัดลงไปจนแห้งครับ ใบกะเพราสุกจนแห้ง ก็เป็นอันใช้ได้ครับ ต้องให้มันแห้งๆนะครับ ใครชอบรสไหนก็ปรุงรสเพิ่มได้เลยครับ จะหวานจะเผ็ด จะนัวขนาดไหนก็ตามใจชอบเลยครับ เราคั่วมันก็จะแห้งประมาณนี้ครับ ถ้าชอบแห้งๆก็คั่วกันไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ น่าจะได้ครับ หน้าตาน่ารับประทานขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆครับ ดูกันใกล้ๆครับว่ามันจะน่าอร่อยขนาดไหนครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆครับ ว่ามันน่าอร่อย จริงไหมครับ นี่ครับดูกันใกล้ๆมาเลยครับ นี่ผัดยังแห้งครับ น้ำมันไก่นี่เยอะจริงๆครับ เดี๋ยว น่าอร่อยมากครับ หิวเลยครับ ว่ากันอย่างนั้นครับ เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ น่าจะโอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตัก ใส่ จาน กับข้าว ร้อนๆกันเลยครับ นี่ครับหน้าตาครับ หน้าตาของกะเพราไก่สไตล์ ตาโบ channel ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ น่าอร่อยกันเลยทีเดียว นี่ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้กะเพราไก่ครับผัดกะเพราไก่ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์ครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิป ต่อๆไปด้วยครับ ในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ